ผมสวัสดีครับครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับลบอิสานเมืองเหนือคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็มานาพิกัดบ้านไหนก่อนครับ
ดอนสันติ
บ้านดอนสันติครับผม อำเภอโกสุม
ตำบลแห่ใต้ค่ะ
ตำบลแห่ใต้
ตำบลแห่ใต้จังหวัดมหาสารคามครับผมพอดี พาได้ไอ้ไส้มายามบ้านครับน้ำท่วมครับผม มาดำเรื่องน้ำท่วมครับผม
น้ำท่วมใต้ค่ะ
น้ำท่วมหลายครับผม มาเบิ่งบรรยากาศน้ำท่วมครับพอดีใส่ ดังไว้ครับผมก็สิพาพี่น้องลงเบิ่งยามดังครับผมลูกหลานกันหลายครับผม นี่ครับอันนี้ก็กันน้ำเข้าบ้านครับผม <laughs> ลำบากกันเล็กน้อยครับ เป็นกำลัง จงกำลังใจให้กันครับผมกับทาง สารคามครับน้ำท่วมครับผม
บ้านแม่สอบตหัวเลี้ยนผิดประสัน
บ้านสอบัวเริ่มทีมครับผม ไปทางไหนล่ะเฮา
ทางบ้านคุณเร็วนะ
กลับมาก็ไป พันบอยครับมื้อนี้พันบอย <laughs> พันบอยมื้อนี้มาหาปลาครับผม อ่ะ โอ้น้ำท่วมไปหมดเลยครับ
เอานั่นมาใส่ปลา
เอา นี่ครับ พันบอยก็ได้ลงจัดการแล้วครับผม เนี่ย เอา พันบอยจัดการพอแล้วครับผม เออ โอ้ดีครับผมแมวงามครับผม โอ้เอานี่ใส่กระสอบนี่ห้อง เอา อ๋อแล้วใส่กับมี่ครับเออแล้วใส่กับมาแล้วอ๋อ โอ้ย เดี๋ยวปืนมันน่ะมันดีมาเนาะ
เอามีปืน
โอ้ยบ่หูเนาะ
แล้วหมวกตัวกระต่าย
ปืนยิงปลาไป นี่ตัวงามครับผม
ได้เลยดิไป
โอ้มากครับ เมื่ออาชีพครับผม เออหนึ่งแต้มครับผม
นั่นน่ะ
ตัวกันมากเลยครับผม
ใส่กันที่ว่ามีหลายตัว
ครับผมนำมึงตัวต่อไปหุ่น โอ้หุ่นร้อยเต็มอยู่หุ่นครับผมสี่ห้าตัวหุ่น
มันก็ปีน
ไป โอ้ออกเบิดนะครับ <laughs> เบิ่งแล้ว ออกไปแน่เขามาแน่แหละ
ดังมันกิน
เดี๋ยวออกเขาอยู่นี่ละน้ำมันไหล
น้ำมันไหล
ก็แม่นมองเป็นแปลน
โอ้ยหมู่บ้านบ่มาเนาะ
มื้อนี้บ้านมื้ออื่นยังไปเขานะ เดี๋ยวมาว่าน
เอามันสิบ่ออกสิคือไปตาออกเดี๋ยวนี้ปลาตัวนี้ก็บ่ออกแล้วเนาะ
ว่าครับ มันออกแบบปล่อยมันไป
พ่อมามือเตะ
บ้านนั้นก็จักไปเอาทางนั้นจ้ะ
โอ้มันถึงกันร้อยเห็นเดี๋ยวนี้ครับตัวหนึ่ง โอ้
โอ้ปลาในมาติด
ปลานิ่น ตามันใหญ่ ได้ โอ้
เอาแม่ปล่อยแม่อันแม่ปล่อยเป็นพันๆตัวอยู่ในนี่แม่จังไดจังอันน้ำมาบืบบัดเดียวเอิ้นเขาเจ้ามาเอาก็บ่ได้เขาเจ้าก็เอาได้หลายอยู่ดอกหมู่บ้านนี่
เออ มันก็ได้หลายแน่ออกไปแน่แหละครับ
เออเอิ้นอบตเพิ่นมาเอาหมู่บ้าน
มันเต็มอยู่น่ะมันร้อยเต็มเลยน่ะอยู่แถวนั้นน่ะ
เออวันนั้นจักไปเอาทางนี้ไปนี่ก่อน
เออจังยังไปยางไปเบิ่ง
โอ้ยมาหยังลูก
มันก็หมองปล่อยมันอยู่ใกล้เนาะปั่นพันปลากระได
แม่น
ขี่มาเต็มอยู่ไหม
อยากมาดูน้ำอันก็มาเคยเห็นทางนี้จักเทียบ่
บ่ครับ
เออแต่มามื้อแรกครั้งแรก
ครับ ผมก็มาสุดสารคามนั่นละ
เออ
เทคนิคสารคามผมมาเลี้ยงอยู่หั่น2 ปีแต่ผมไม่ได้เคยเข้ามาพี่เดียวโกสุม
เคยมาทางนี้บ่ติ
เคยบ่ได้เคยมาในเลิกปานนี้นะครับ ตั้งพงตั้งพานกับพ่อเด่นนั่นเนาะ
แล้วมึงแม่ยาโตเขาให้เนาะ
เออก็ปล่อยมันตัว
ก็เอาตุ่มยางเลย
ตัวที่สามสามตัวเลยครับผมมึงตัวโตง่ายครับผม โอ้เจ้าครับเจ้า
ยางมันปิ่นว่ะนั่น
เออ
เอาแล้ว
ครับผมนี่ก็โอ้ปลายังนี่เหรอปลาในโอ้ปลาในสีทองครับผมในทองในทองโอ้ตัวนี้ก็สี่หาขีดครับผม
มาได้บ่
ไม่หนีเลยว่านี่
ได้อยู่
โอ้นี่สุปลาก็จะออกไปสุปลาเฮือนแล้วครับเบิ้งเลยโอ้ปลาหลายครับผม
ตัวมาต้องอุดร
จามคือปิ่น
โอ้
มันบ่ได้ท่วงแหท่วงตีนดิ
มันเป็นดังผ่าร้อยไม่ที่ละก็ออกแน่นั่นแน่ละปลาโอ้สี่ตัวแล้วครับผม
มันบ่ได้ท่วงเลย
ครับผมมาหาปลามาแล้วเขาก็ว่าติดปลาตากแห้งครับผมนี่หามาแล้วเขาก็ตากแห้งครับผมย่างนะครับมาย่างครับพี่น้องมาย่างปลาครับครับผมย่างปลากินย่างปลาเนาะครับผมย่างปลาตำหุ่งครับผมนี่โอ้เจ๋วครับผมเออมาเด้อหอมบักคักโอ้ปลาดุกครับผมปลาดุกปลาดิ้นปลาตะเพียนครับผมโอ้ขักเลยทางนี้นะครับผมน้ำท่วมก็หาปลาเลยครับผมหาปลาครับผมตำกับตำหุ่งวันนี้เขาจัดเป็นสองครับผมก็ต้มปลามาเด้อพี่น้องเอ้ยครับผมตำหุ่งมื้อนี้เขาฮะครับผมวันนี้ก็จะตำเครื่องแล้วครับผมเดี๋ยวบักเน่าปลาบักเน่าใส่อีกหน่อยโอ้ เน่าครับผมเน่า วางลงไป ครับผม นี่ ขาดบ่ได้ครับผมผงนัวผงนัว ดึกลงไปหลายๆ <laughs> น้ำปลาแดกครับผม เด้อพี่น้องเอ้ยในประเทศต่างประเทศก็ดี กินข้าวร่วมกันเฮา โอ้ โอ้
ฮัลโหล
โอ้ นะครับผมตำหุ่งน้ำกันนี่ เดี๋ยวชิมกันครับผม ท่านสมมาเลย ท่านสมผมใส่บักนาวเลยครับผม จัง นะ แซ่บๆครับพี่น้องนะ ขอบคุณครับผมใส่ไป เลย กับปิ้งปลาครับผมตำฮวงปิ้งปลามื้อนี้ นำเสนอนะครับเมนู เอา ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ยมาแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวร่วมกันเนาะ ครับผมมาครับผมเฮ้ยพี่น้องกินข้าวร่วมกันครับผม ย่างปลาครับผมย่างปลา ย่างปลากับตำหุ่งครับมื้อนี้
ออกกล้องบน
อายุ ย่างปลากับตำหุ่งครับผมมาได้มาได้
สำควรลุงเด่นวะ เขารู้กัน
กับข้าวเหนียวร้อนๆนี่ครับผม นี่ไม่เยี่ยมยามทั้ง โกสุมครับผม โกสุม
กินปลาน้ำท่วม
กินปลาน้ำท่วมครับนี่ นี่ก็ ใส่ดังมากหันเลยนี่ ที่เขาไปจัดหาใส่ดังมากเมื่อกี้นี่ก็นี่แหละครับผมผมมาต้มครับผมเอาครับผม เขาแซ่บเหมือนกันครับผม
สุดนอน
ที่เรียกโดนเนี่ย ดัง
ไข่ปลาในครับผมไข่ปลาในนะครับ
ลำลำ
ดูต้นไหนครับผม ตำหุ่ง โอ้ ลงเด้อ
เอามากินข้าวครับเอาดิ
กัน
ครับ
หมูย่างบ่หมู
หมูขายมาแล้ว เหลือแต่ในท้อง
โอ้ขาครับนี่
ใช่ใช่ไหม
ครับผมมาครับผมกินข้าวด้วยกันเนี่ย
สัน มึงแรงมาหอดสันติสุขลงไป ทางลงไปหน้าตรงนั้นมันอยู่เขตอาคารพอดีมันกวางมันเล่นกวางมึงไปตั้งกล้อง
แต่ดู
เด้อ
ฮะ ทำแล้ว ทำแล้ว
เอาบ้านได้พุ่นดีไหมมอง13 บาท บ้านสันติสุขไหม ลงมันกวางเอากวางทางลงไปหน้าเอา
เนี่ย
เข้าไป
มันนั่น
ไปไล่ไปไล่
เรามากินข้าวด้วยกันเนี่ย ไอ้เจ้า ปลา เลี้ยง ปลาธรรมชาตินะ
ปลาธรรมชาติ
ปลาน้ำหลังสิมันเลยนี่กินมันหลาย
ฤดูกาลนี้เนาะ
ต้องหิวยังต้องยังตายเมื่อหรอ
ใครออกแล้วปลาใหม่เจ๊ง
ว่าน้ำมันมีตลอดมันบ่ไหน ใช่ไหมนี่นะ
ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม กับผมมีอย่างไรพามากินข้าวนอกบ้านซื้อครับผม สำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายกิ้วกิ้ว